อายุน้อยร้อยล้าน The Special Episode ต่อเนื่องมาจากเทรนด์แต่งบ้านในช่วง Work from Home หลายคนมีเวลาอยู่บ้านและทำอาหารมากขึ้นสำหรับใครที่กำลังมองหาจานชามสวยๆ มาใช้งาน และเป็น prop สำหรับถ่ายรูป วันนี้ห้ามพลาดครับ
ก่อนหน้านี้ร้านหน้าร้านเราอ่ะคนไม่ได้เข้ามาเยอะแบบอาจจะวันหนึ่ง10 คน 15 คนเพราะเราเน้นขายออนไลน์เป็นหลัก แต่พอมีเรื่อง Covid นี่แหละครับ ไลฟ์สไตล์คนที่เปลี่ยนไปที่มาทำอาหารมากขึ้น แล้วก็มีโซเชียลต้องขอขอบคุณหลาย ๆ เพจเลยครับเขาเอาร้านเราไปรีวิวบนเพจ ทีนี้พอคนเห็นพร้อมกับช่วงปลดล็อกพอดี ก็ลูกค้าแห่มาหน้าร้านเราเยอะมากจนคือวันหนึ่งจาก10 คนเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับเรารับลูกค้าไม่ไหวจริงเราเปิดอยู่3 วันพนักงานทุกคนเหนื่อยมากๆเราเลยต้องปิดร้าน7 วันเพราะเรารับลูกค้าไม่ได้จริงๆ โซนนี้จะเป็นโซนที่รับมาครับจากต่างประเทศก็
อ๋อค่ะ ค่ะ
คือวัยรุ่นอาจจะสนใจจานเซรามิกที่มันเป็นสีๆมากครับอย่างสีพวกนี้มันน่าจะถ่ายรูปขึ้นกับอาหารอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะสนใจสินค้าพวกนี้เป็นหลัก
แล้วทั้งหมดเนี้ยอันไหนจะเป็นแบบขายดีบ้างคะหรือว่า
ขายดีใช่ใช่จะค้าๆไปพวกเป็นสีๆอย่างเงี้ยจะขายดีหมดครับ
ก็จะหลากหลาย ค่ะ ค่ะ
คนบางทีก็จะซื้อเป็น match สีไปอะไรอย่างเงี้ยครับอย่าง
ค่ะ
ขาวชมพูอย่างเงี้ยแล้วพอเขาไปวางจานวางอาหารด้วยกันมันก็จะดู
น่ารัก
ใช่ใช่ครับ พอสถานการณ์ Covid ของร้านเราจริงๆเพราะว่าเราต้องเปลี่ยนระบบคิดเงินระบบสต็อกเปลี่ยนทั้งหมดเลยครับ ก็ปิดไป7 วันครับช่วงนั้นทำให้เรา ต้องแก้ระบบ process ทุกอย่างในร้านของเราเนี่ยให้ขายพร้อมรองรับลูกค้าจาก10 คนเป็นพันคนอะไรอย่างเงี้ย เริ่มแรกคือก่อนระบบเก่าเนี่ยมันค่อนข้างเก่าทำให้การคิดเงินช้า บาร์โค้ดต่างๆบนสินค้าเราก็ไม่ได้ติดทุกตัวพอลูกค้าเราไม่ได้เยอะมากพอลูกค้ามาจ่ายเงินทีเราก็ค่อยๆหาบาร์โค้ดตัวนี้อะไรเราก็ยิงออกแต่ทีนี้พอลูกค้ามาเป็นร้อยคนอย่างเงี้ยมาต่อแถวซื้อเราไม่มีเวลามาหาสินค้าแต่ละตัวแล้ว เราก็ต้องช่วงหยุดร้านก็คือเราต้องวางแผนแล้วว่าสินค้าทุกตัวเราต้องมีบาร์โค้ดเพราะว่าลูกค้าเดินถือสินค้ามาต้องสามารถสแกนออกสแกนออกได้เลยอะไรเงี้ยครับเราก็หาระบบที่รองรับตรงนี้ได้ขึ้นมาใหม่เซตระบบใหม่กัน7 วันนี่แหละครับผมไปเปิดมาปุ๊บคนก็ยังแห่กันมานะครับแต่ตอนนี้คือพร้อมแล้วลูกค้ามากี่คนเราพร้อมขายครับ
เพราะในวิกฤตมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอโควิด -19 แม้จะทำให้ทุกคนต้องหยุดอยู่บ้าน แต่ไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปก็ทำให้เกิดโอกาสใหม่ๆในการทำธุรกิจมากมาย อายุน้อยร้อยล้านขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจ ให้ทุกคนผ่านพ้นวิกฤตต่างๆ และไขว่คว้าความสำเร็จมาให้ได้
ถ้าอยากมารับแรงบันดาลใจดีๆอย่างนี้ต่อไปนะคะ ก็อย่าลืมมากด subscribe กับพวกเรานะคะ